มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อาร์ต พศุตม์เปิดคลิปนาทีสุดปลื้มปิติ รอรับเสด็จในหลวง พระราชินี พระบรมวงศานุวงศ์ใกล้ชิด เรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศที่ปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างมากนะคะ ภายหลังเสร็จสิ้นพระราชพิธี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ทักษิณานุปทาน วันปิยมหาราช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว การนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ ทรงพระดำเนินจากหน้าศาลาสหไทยสมาคม และทรงมีพระราชปฏิสันถานกับประชาชนที่มาเข้าเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิด โดยหนุ่มอาร์ต พศุตม์นะคะ นักแสดงชื่อดังได้เข้าร่วมรอรับเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนี้ด้วย พร้อมเผยคลิปนาทีปิติ พร้อมระบุว่ารอรับเสด็จเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ปลาบปลื้มใจมาก ท่านทรงจำได้ พระองค์พาบอกชอบดูละคร พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ หันมาถ่ายรูปผมด้วย เป็นพระมหากรุณาธิคุณจงรักภักดีราชวงศ์จักรี พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ซึ่งภายหลังนะคะ ในคลิปจะเห็นอาร์ต พศุตม์นั้น นั่งรอรับเสด็จท่ามกลางผู้คนจำนวนมากค่ะ และนี่คือภาพในคลิปค่ะ ทางนี้ขอให้ทุกพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีท ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ